ได้นะครับ นี่เป็นเม็ดมัน ก็จะเป็นแบบนี้ สวัสดีครับพาลองทำ Channel นะครับวันนี้ จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการกินอะโวคาโดนะครับ รู้จักไหมครับ อะโวคาโด นี่ผมได้มาหนึ่งลูกนะครับคนให้มา ตอนนั้นที่ให้มามันยังไม่สุกนะครับอันนี้น่าจะสุกแล้วนะครับ มาดูกันว่าวิธีการกินให้มันอร่อยเขากินกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองปอกให้ดูก่อน นะครับผม พาลองทำ Channel พาไปกินอะโวคาโดนะครับไปกันเลย ครับนี่คืออุปกรณ์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะผ่านะครับ จะผ่าออกมานะครับอ่ะไปดูกัน ชอบ โอ้ งานเข้าแล้ว ออกไงเนี่ย นะอันนี้กินไม่ได้นะครับ นี่เป็นเม็ดมัน ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เราก็จะใช้ช้อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตักเป็นชิ้นนะครับเป็นชิ้นเป็นชิ้น เป็นคำเป็นคำนะครับแล้วเราก็จะไปกินกับน้ำผึ้งนะครับ ขอตักก่อนนะ ให้เป็นคำ ตักให้เป็นคำเป็นคำเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ แล้วเราก็จะ <coughs> มีน้ำผึ้งอยู่นะครับน้ำผึ้งเหลืออยู่ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกินนะครับ แล้ว หัวเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ครับ ปอกอะโวคาโด เคยกินบ่อะโวคาโด แล้วสิปอกให้ชิม เราจะปอก ให้ พ่อกับแม่ชิมนะครับพ่อเขาก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ นี่ไง อะโวคาโดนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปเอาน้ำผึ้งนะครับ ได้มาแล้วนะครับ น้ำผึ้งนะครับ ได้น้ำผึ้งมาเราก็เทลงไปเลย นี่เป็นน้ำผึ้งธรรมชาตินะครับ ได้มา แช่ตู้เย็นไว้นะครับ หวานหอมแน่นอนนะครับ เอาละ นะครับ วิธีการสังเกตนะครับน้ำผึ้ง ธรรมชาติน้ำผึ้งปลอมนะครับจะไม่มีตกตะกอนนะครับ ของแท้แน่นอน เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองชิมนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ นี่ อืม ก็อร่อยดี มันมัน แล้วก็หวานน้ำผึ้งนะครับอืมใช้ได้อร่อย โอเคครับผม เพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่องพาลองทำ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ น้ำผึ้ง สวัสดีครับ อร่อยครับ